สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะอันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับชาวลัคนาเมถุนราศีเมถุนค่ะช่องของเรายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมถุนก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านเป็น general reading เป็นการอ่านภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะ ไพ่ใบแรกสองไม้เท้า Queen of Cups King of Coin 8ดาบ3เหรียญ The Magician The Chariot 2ถ้วย The Strength โอ้ไพ่ใหญ่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะไพ่จบคือ2ดาบ เดี๋ยวเราขอขยับกล้องหน่อยนะคะ จะได้เห็นไพ่ ไพ่ Love Romance คนโสด Confusion คนมีคู่ที่มีประเด็น Wait for the one คนมีคู่ไม่มีประเด็น Goddess of Earth นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ อันนี้โอเค เห็นไหมทุกคน น่าจะเห็นครบแล้วแหละโอเค เดี๋ยวมาดูในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาว เดือนนี้ดาวอาทิตย์คือดาวสเตเลียมกันนะคะอยู่ในเรือนวินาศหรือเรือนที่12นะมันจะเป็นเดือนของการที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวมากกว่าปกติเลยแหละนะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณดาวพระพฤหัสเนาะคือต้องบอกว่าปีนี้คนโสดเนี่ยถ้าจะเจอคู่เนี่ยมันจะมาจากการที่ มีคนแนะนำมาให้มากกว่านะหรือการที่ไปทำอะไรแล้วบอกว่าไปเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆไปงานอะไรที่มันต้องมีคนเข้ามาร่วมงานเยอะๆอ่ะมันจะเจอตรงนั้นมันเจอจากตรงนั้นนะคะเพื่อนแนะนำมาให้เนี่ย มันจะเป็นจังหวะเวลานั้นมากกว่านะคะที่ไม่ได้แบบว่าเจอด้วยตัวเองเนี่ยไม่น่าใช่นะจะเป็น คนรู้จักคนรู้จักอ่ะอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ยในเดือนนี้ถามหาสถานะมีไหม คือ ยังบอกได้เลยว่ายัง นะคะเพราะว่าดาวเจ้าชะตาของคุณนะคะคือดาวอาทิตย์ดาวพุธอยู่ในนั้นเนี่ยนะคะมันอยู่ในเรือนที่12มันเป็นเดือนของการที่แอบกินแอบแซบแอบคุยนะคะยังไม่ได้มีสถานะชัดเจนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนมาโฟกัสจริงๆเนี่ยนารามองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การใช้ชีวิตกับตัวเองมากกว่าคือเป็นเดือนที่นาราไม่อยากให้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขนาดนั้นเพราะว่ามันเหมือนกับคุณเอา energy ไปเทแบบ ฟรีๆอ่ะเหมือนเหนื่อยฟรีอ่ะถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเจอคนที่แบบว่าไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่านาราอยากจะแนะนำเนี่ยให้มาโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยมันจะดีกว่านะคะ วันที่ 5 พฤษภาคมนะคะจะมีฟูลมูลในราศีพิจิกนะคะที่ 14 องศานะคะคือมันจะเป็นเรื่องของการงานนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะคะคือถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันดูแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ ดูแล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องสงสัยมีเรื่องที่น่าสงสัยอยู่อะความจริงตรงนั้นนะคะมันจะปรากฏขึ้นนะคะคุณจะได้รับรู้ความจริงนะคะคุณจะรู้ว่าคนไหนเป็นศัตรูลับนะคะคนไหนเป็นเพื่อนแท้คนไหนเข้ามาจริงคนไหนเข้ามาหลอกเนี่ยคุณจะรู้แหละนะคะในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎายาวไปจนถึงประมาณสิ้นปีนะคะก็ต้องระวังเรื่องศัตรูลับด้วยนะคะคนใส่ความคนใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังเนาะ แล้วก็สิ่งที่นารามองว่าอยากให้ไปโฟกัสจริงๆคือเครียดจริงๆคือน่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะไม่ก็สุขภาพนะคะน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่านะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีนิวมูนนะคะ ใน เดี๋ยวก่อนวันที่16พฤษภาคมนะคะดาวพฤหัส จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะตั้งแต่4กันยาตั้งแต่16พฤษภาแล้วก็จะถอยหลังกลับเข้ามาเนี่ยนะคะในช่วง4กันยา ช่วงดาวพระพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือน 12 มันเป็นเรือนของการที่ทำอะไรเนี่ยคุณต้องอดทนนะคะมันยังไม่ค่อยออกดอกออกผลสักเท่าไหร่นะคะมันจะเป็นเดือนของการที่ทำอะไรแล้วต้องปิดทองหลังพระนิดนึงค่ะ คือชาวลัคนา เมถุนราศีเมถุนสิไม่ใช่พูดผิดชาวลัคนาเมถุนราศีเมถุนเนี่ยมันเป็นปีที่ต้องอดทนมากๆหมั่นทำความดีหมั่นอดทนอย่างเดียวเลยอ่ะมันจะตอบโจทย์แล้วออกดอกออกผลจริงๆเนี่ยมันจะเป็นปี 67นะคะปี 2560 ไม่ใช่ 67 สิ 2568 นะคะนั่นเองเนาะ ดาวอังคารนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะซึ่งจะเป็นเรือนที่ 3นะคะระวังเรื่องของการสื่อสารการ communication เนี่ยระวังมากกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณพูดแล้วดูไม่ค่อยน่ารักดูไม่ค่อย nice ด้วยนะคะเนาะคือหลักๆก็คือให้มาโฟกัสที่ตัวเองเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะความรักความสัมพันธ์ปล่อยผ่านไปได้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะเดือนนี้เนาะโอเคค่ะขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็น คือณตอนนี้นะคะ มันมี New Moon นะคะหลายคนเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรมานานเนี่ยในช่วงวันที่ 20 เมษายนนะคะมันเหมือนจะมีข่าวดีเข้ามามันเป็นเรื่องที่คุณแบบว่าพยายามแก้พยายามอะไรอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วอะนานเหมือนกันนะมันมีข่าวดีเข้ามาด้วยโดยข่าวดีนั้นจะมาจาก ฝั่งสังคมของคุณนะคะเพื่อนฝูงคุณรู้จักเนี้ยนำข่าวดีมาให้ในช่วงประมาณวันที่ 20 เมษายนนะคะเนาะหรือรอคอยการช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่จากคนรู้จักของคุณนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการ support นะคะโดยอิทธิพลมันจะมียาวตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนนู่นยาวไปถึงประมาณตุลาพฤศจิกาเลยนะคะ ในวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะเดี๋ยวดาวพุธก่อนดาวพุธเดินถอยหลังในวันที่ 21 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาพุธมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร communication เป็นดาวเจ้าเรือน ตัวตนของคุณนะคะเจ้ารักของคุณเนาะ แล้วมันเป็นดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องกับคนในบ้านคนในครอบครัวคือมันเป็น จังหวะเวลาที่คุณต้องอดทนเยอะๆหน่อยนะมันจะมีเรื่องเข้ามาให้เครียดให้กดดันนะคะมีความกังวลให้เรื่องให้ต้องคิดเดือนนี้นะคะเป็นจังหวะเวลาของการให้คิดเยอะๆนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่การซื้อของอะไรเข้าบ้านหรือการตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญเนี่ยรอให้ผ่านวันที่ 14 พฤษภาคมไปก่อนนะคะนาราถึงจะแนะนำให้ตัดสินใจอะไรสำคัญเนาะเพราะว่าช่วงที่พุธเดินถอยหลังเนี่ยถ้าคุณคิดเยอะคิดมากแล้วทำอะไรด้วย ไม่ได้คิดด้วยความถี่ถ้วนนะคะมันมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความรักแล้วก็โดยเฉพาะคนที่อยู่กินฉันสามีภรรยาหรือคู่ที่แต่งงานกันแล้วค่ะมันมีเรื่องสำคัญที่ให้ต้องตัดสินใจอยู่นะคะในเดือน เมษายน เนาะ ในวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะมีฟูลมูนหรือ lunar eclipse ในราศีพิจิกนะคะ ที่ระยะ 14 องศาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่มีดาวจันทร์นะคะหรือดาวศุกร์นะคะหรือแม้กระทั่งดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะที่เป็นดาวพระพฤหัสอยู่ในราศีพิจิกที่ระยะ 9 นะคะ 9 ถึง 19 องศาเนี่ยนะคะจะได้รับอิทธิพลของฟูลมูนเนาะหมายความว่าถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งมีปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยรักษาไม่หายสักทีก็คือหรือหาสาเหตุไม่ได้ของอาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะคุณจะ หมอจะเจอนะคะแล้วก็หาทางรักษาได้แต่ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์มันก็จะเป็นจังหวะเวลาของจบความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic relationship อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะมันก็จะปล่อยมันก็จะผ่านไปหรือหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักนะคะแต่มันมีเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราด้วยนั่นก็คือเรื่องการงานนะหลายคนตัดสินใจลาออกจากงานนะคะตกงานมีความเครียดแล้วมันก็มีเอฟเฟกต์นะคะมาจนถึงแบบมีปัญหากับคนรักด้วยนะคะสำหรับบางคู่ ทีนี้นะคะอะไรที่มันไม่ใช่ปล่อยจบไปตัดสินใจลาออกไปแล้วไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวรอจังหวะเวลาหลังวันที่ 14 พฤษภาถ้าใครสมัครงานหรือมีเรื่องอะไรที่แบบว่าคุณพยายามจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือแก้ปัญหาชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเดินหน้าแล้วมันจะดีขึ้นหลังวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนารามองว่ามันไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเครียดมากขอแค่ให้คุณอดทนอดกลั้นนับ1ถึง10ผ่านเดือนพฤษภาคมไปได้อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ต่อไปนะคะขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นในเดือนนี้นะคะดาวเจ้าเรือน ความรักนะคะเนาะคือดาวศุกร์ก็คือราศีตุลนะคะมันเป็นเรือนของการที่หลายๆคนเนี่ยมาโฟกัสในเรื่องของการท่องเที่ยวการมีบุตรวางแผนการตั้งครรภ์การมีน้องนะการสร้างอนาคตการวางแผนอนาคตระยะไกลอย่างเห็นได้ชัดการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเคลื่อนที่มีการซื้อทรัพย์สินเคลื่อนที่มีการได้บริวารเพิ่มนะคะรวมไปถึงการมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะมีข่าวดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะเนี่ยมันมีเข้ามาแต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานประจำนะคะแล้วก็สุขภาพนะคะความเครียดไมเกรนอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะความเสี่ยงการเสี่ยงทุกรูปแบบอะไรที่มันเสี่ยงแล้วมันดูกำไรเวอร์ๆอันนี้ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำเลยมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังโดนหลอกโดนโกงนะคะอันนี้นะคะก็ต้องเตือนก่อนส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ระวังแค่การสื่อสารความก้าวร้าวคำพูด นะคะที่มันจะนำมาซึ่งปัญหาซึ่งมันเกิดจากการที่เรากดดันนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราพูดไม่ค่อยน่ารักไม่ค่อย nice เท่าไหร่นะคะแล้วช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะในวันที่ 21 เมษายนถึง 14 พฤษภาเนี่ยระวังในเรื่องของการสื่อสารการ communication แล้วก็ในเรื่องของการเซ็นเอกสารสำคัญสำคัญการขึ้นบ้านใหม่ทำอะไรก็แล้วแต่งานเลี้ยงงานรื่นเริงงานมงคลไม่เหมาะนะคะในช่วงนี้รอให้ผ่านหลังวันที่ 14 พฤษภาคมไปก่อนนะคะถึงจะ วางแผนแล้วก็ดำเนินการต่อได้ค่ะโอเคอันนี้เป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวทีนี้เดี๋ยวนาจะพามาดูไพ่นะคะว่าไพ่ออกมาเป็นอย่างไร ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะเป็นไพ่ของการที่ หลายๆคนนะคะคนโสดเนี่ยมีตัวเลือกมี option เข้ามานะคะคือหลายคนเจอ soulmate มาแล้วมีไพ่สองถ้วยนะเป็นจังหวะเวลาที่มันจะมีตัวเลือกมีทั้งคู่แท้แล้วก็มีทั้งตัวสับขาหลอกนะคะเนาะบางคนเนี่ยคนที่คุณชอบมันก็มาทำให้เรารู้สึกเป็น toxic relationship หรือเขาเข้ามาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ จะเอายังไงวะความรักเนี่ยชอบเราจริงหรือเปล่ามันทำให้เรารู้สึกต้องมานั่งคิดเองเออเองอะไรเงี้ยนะมันมีความเครียดอยู่นั้นด้วยแต่ว่านารากำลังจะบอกว่าความรักที่ใช่ความรักที่ดีมันจะไม่ทำให้เราต้องเครียดไม่ต้องกังวล นะคะคนที่เข้ามาแล้วทำเนี่ยทำตัวเป็นทีมเวิร์คคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support คุณดีอันนั้นน่ะนะคะเป็นคู่แท้ที่คุณไม่ต้องมานั่งคิดเยอะเลยว่าเขารู้สึกยังไงเขาทำยังเขารู้สึกยังไงกับเราเพราะว่าการกระทำของเขามันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ หลายคนเป็น energy ของคนธาตุดินนะคะ หรือแม้กระทั่งคนราศีสิงห์นะธาตุดินก็คือกันย์พฤษภมังกรแล้วก็คนราศีสิงห์นะคะเข้ามาด้วยนะคะในจังหวะเวลาของเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็หลายๆคนมีความเครียดความกดดันอาจจะมาจากความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่พัฒนานะคะ ด้วยนะมันมีเรื่องแบบนี้เข้ามานะแล้วก็ในตำแหน่งอนาคตมีไพ่ Queen of Cups มีเรื่องของความอ่อนไหวนะคะในเรื่องของการที่ต้องการเอาใจใส่นะคะในเรื่องของการที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอยากจะให้มันพัฒนาไปต่อมากกว่านี้แต่รู้สึกว่ามันยังอยู่คงที่มันไม่ไปไหนเลยมันยังแบบนิ่งๆเนืองๆเหนื่อยๆนะคะทีนี้คุณก็เริ่มมานั่งสับสนแล้วว่าเอ๊ะเอาไงดีกับคนนี้ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันจะเป็น energy ประมาณนี้ด้วยนะคะสำหรับคนโสดสนิทมีตัวเลือกเข้ามานะคะเป็นจังหวะเวลาที่มีตัวเลือกก็ยังอยู่ใน process ของการเลือกไปก่อนนะคะยังไม่ต้องทำอะไรนะคะเพราะว่าเดือนนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเดือนที่คุณไม่ควรไปโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ อะไรที่มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของเราอะค่ะที่ไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้เราไปโฟกัสตรงนั้นหลายคนมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะหรือพบรักเนี่ยก็จะพบรักจากเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบหรือแม้กระทั่งคนที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะไพ่จบเป็นไพ่ของ choice นะคะก็คือไพ่สอง สองดาบนะคะมันเป็นไพ่ของตัวเลือกเลือกในลักษณะคือจะเลือกก็ไม่กล้าเลือก จะเลือกทีก็กลัวมันจะเลือกผิดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น energy แบบสับสนงงงวยสำหรับคนโสดทั้งโสดสนิทแล้วก็มีคนคุยไม่มีสถานะเดือนนี้เขาเลยแนะนำว่างั้นเอางี้ balance ยังไม่ต้องเลือก balance ให้ได้ระหว่างความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องอื่นที่สำคัญในชีวิตของเราไปก่อนนะคะโอเคทีนี้ขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็น คือความที่มีประเด็นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบ กดดันความรู้สึกความสัมพันธ์ที่หรือปัญหาที่มัน เหมือนเราเดินวนอยู่ในอ่างจะไปก็ไปต่อไม่ได้จะถอยหลังก็ถอยหลังไม่ได้รู้สึก burnout รู้สึกพลังงานไม่มีรู้สึกไม่มีแรงจะสู้ต่อแล้วกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากความรักความสัมพันธ์ 100% มันอาจจะมาจากการคนในบ้านคนในครอบครัวของเขาหรือคนในบ้านเรามา control เรามาบังคับเรามากไปสั่งให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วเรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองมันรู้สึกกดดันมันรู้สึกเครียดนะคะแล้วก็กลายเป็นว่ามันมีปัญหากับคนรักซึ่งมันเกิดจากการที่ มันเป็นเรื่องของการที่คุยกันคนละภาษาคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะหรือได้รับการสื่อสารอะไรเข้ามาเนี่ยมันเป็นการสื่อสารที่มันเหมือนกับส่งข่าวจากคนนี้มาบอกคนนี้คนนี้มาบอกคนนี้คนนี้มาบอกคนนี้มันก็เลยเป็น บิดเบือนอ่ะมันเป็นกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดอันนี้ก็ต้องระวังนะคะหลายคนวางแผนนะคะที่จะเดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางไกลการต่างประเทศหรือรอคอยข่าวจากทางไกลคุณจะได้รับข่าวจากทางไกลด้วยนะคะเนาะ เป็นเรื่องของการที่นะคะ เหมาะกับการเรียนรู้หรือทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของการที่ จากที่จะ มานั่งทะเลาะกันนะคะมันเป็นเรื่องของการที่เข้ามาพูดคุยกันมากกว่านะคะไพ่ตำแหน่งอนาคตมีไพ่ของ actions นะคะคือ The Magician แล้วก็ไพ่ Queen of Cups แล้วก็ The Chariot เป็นไพ่ของการที่ลงมือทำแล้วก็ take active นารารู้สึกว่าช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคม energy ของคนที่ burn out เนี่ยมันจะเริ่มกลับมาแล้วนะคะ energy ความรู้สึกที่มันรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึก burn out เนี่ยมันจะเริ่มกลับมาอีกครั้งนะคะหลายคนนะคะมีข่าวดีจากการเดินทางไกลมีคนเอาของขวัญมาให้มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะซึ่งอาจจะเดินทางระยะใกล้ก็ได้นะคะหรือเดินทางระยะไกลก็ได้แต่ว่านารามองว่ามันเป็นการเดินทางที่ต้องนั่งเครื่องบินด้วยนะเนี่ยมันมีเรื่องแบบนั้นเข้ามานะคะ ถ้าคุณถามว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะมีคนแบบว่าคนรักของเราเนี่ยต่อให้มีปัญหากันเขายังจะ support เราอยู่ไหมเขายังจะสนับสนุนหรือว่าเป็นกำลังใจให้เรายังอยู่ข้างๆเราอยู่ไหมเขาไม่ไปไหนหรอกค่ะนะแต่มันเป็นเดือนที่คุณต้องอดทนอดกลั้นเยอะๆนะคะอย่าคิดเยอะคิดมากความน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัดได้ปัดไปก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็น energy หลายๆอย่างเนี่ยในช่วงมันเป็นดาว stellium ในช่วงเดือน ในช่วงในเรือน12ด้วยค่ะมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยอะนะคะในชีวิตคุณแทบจะทุกๆด้านในชีวิตเลยอ่ะชาวเมถุนนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ต้อง เรียงลำดับและจับต้นชนปลายให้ถูกนะคะว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังมันเหมือนกับมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจด้วยในเดือนนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็ไพ่นะคะ Love Romance คุณได้ไพ่ Wait for the One นะคะให้รอคนที่ใช่นะคะอย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นเดือนของการรอแล้วก็อดทนนะคะเพราะถ้าคนที่ใช่ยังไงเขาก็ไม่ไปไหนหรอกค่ะต่อให้มีปัญหากันเขาก็กลับมาอยู่ดีนะคะแล้วก็ในไพ่ไม่มีอะไรที่ต้องร้ายแรงถึงขั้นเลิกลาอย่างนี้มันก็ไม่มีเนาะนะคะต่อไปนะคะขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็น ไพ่สองถ้วยขึ้นมาหลายคนมีข่าวดี ในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานมีงานเลี้ยงงานเรื่องงานสังสรรค์เกิดขึ้นนะคะเนาะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ย เหตุการณ์ก็คือเรียกว่าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วนะคะไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ดีนะคะเรื่องงานแต่งแล้วก็อาจจะมีการวางแผนฮันนีมูนนะคะมีการวางแผนไปฮันนีมูนต่างประเทศการเดินทางไกลอย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะระวังในเรื่องของคนที่ไม่หวังดีนะคะคนที่มาคอยใส่ร้ายทำให้ความรักความสัมพันธ์เรานะคะมันมีปัญหาหรือว่าไปฟังคนอื่นมากเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ดีคนที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่าอย่างเงี้ยใครที่จะมาพูดอย่างเงี้ยให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือทำให้คุณมีความรู้สึกระแวงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปรับฟังเพราะว่าเดือนนี้คนที่ไม่หวังดีกับเราอ่ะมันก็เยอะนะคะพูดมาเนี่ยเหมือนจะหวังดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะต้องระวังคนแบบนี้ให้มากๆนะคะในเดือนพฤษภาคมค่ะชาวเมถุนค่ะนะคะไพ่นะคะLove Romance คือได้ไพ่ Goddess of Earth นะคะเทพเจ้าแห่งสายดินมันเป็น เทพเจ้าของ เกี่ยวข้องกับธาตุดินนะคะมันเป็นเดือนของการที่คุณต้องหนักแน่นเยอะๆอย่างที่บอกแหละนะคะศัตรูลับไม่รู้ผุดมาจากไหนนะคะก่อนหน้านี้มันไม่ได้โชว์ตัวหรอกแต่คุณยิ่งรู้สึกว่าในเดือนพฤษภาคมอ่ะเดี๋ยวคนนี้ก็มาบอกว่าคนนี้คิดอย่างคุณยังไงคนนี้พูดถึงคุณยังไงคือศัตรูลับมันจะค่อยเปิดเผยทีละคนทีละคนทีละคนนะคะคือเจอแล้วก็คือ อย่าไปสนใจค่ะนะคะกรรมใครกรรมมันค่ะไม่ใช่กรรมของเรานะคะเราต้องปล่อยผ่านนะคะเดือนนี้มีเรื่องของการตัดสินใจขึ้นมาด้วยนะคะการ make decision เนาะแต่ว่าถ้าไม่รีบนะคะถ้าไม่รีบนะคะอะไรที่มันต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญอยากจะให้รอหลังวันที่ 14 พฤษภาคมไปก่อนนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงความรักประจำเดือน พฤษภาคมสำหรับชาวลัคนาเมถุนราศีเมถุนค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆให้นาราด้วยนะคะพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนมิถุนายนค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ